โหแค่ทาวน์เฮ้าส์เองเหรอไอเราก็นึกว่าบ้านเดี่ยวซะอีก
แล้ว ทาวน์เฮ้าส์มันทำไมหรอ
บ้านทาวน์เฮาส์เธอเทียบกับบ้านฉันหลังละสิบล้านอะ ไม่เรียกว่ากระจอกแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะจ๊ะ
ดาทนไม่ไหวแล้วนะคะ พอวีนั่นแหละซื้อบ้านอะไรไม่ซื้อมาซื้อทาวน์เฮาส์เนี่ยเพื่อนที่ทำงานดานะก็มาดูถูกดาว่ามีแฟนกระจอกมีปัญญาซื้อแค่ไอ้บ้านทาวน์เฮาส์กระจอกกระจอก
ถ้าคุณอาย ที่มีแฟนกระจอก มีบ้านกระจอก คุณอยากทำอะไรก็เชิญเลยดา
เอ่อ ดาจำได้ไหมจ๊ะว่าวันนี้วันอะไร
ทำไมจำไม่ได้ล่ะคะ ก็วันเนี้ยวันครบรอบแต่งงานห้าปีของเราไง <laughs> ว่าแต่ นี่พามาดูบ้านใครคะเนี่ย
อ๋อคือ บ้านนี้ เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานของเราไง น่าอยู่ไหม
เออ ก็ก็ดีอะค่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่บ้านเดี่ยวแต่ก็ก็ก็โอเคค่ะ
เออ พี่รู้นะครับว่าดาอยากได้บ้านเดี่ยวอ่ะ พี่ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่า ตอนนี้พี่มีกำลังซื้อแค่นี้อ่ะ เราอยู่กันไปก่อนเนาะ ต่อไปถ้าเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น พี่สัญญานะ ว่าพี่จะซื้อบ้านเดี่ยวให้ดานะครับ
ดาก็ไม่ได้อะไรมากหรอกค่ะ แค่เนี้ยก็ดีกว่าเช่าบ้านอยู่ตั้งเยอะแล้ว ดาขอบคุณวีมากเลยนะ
จ้ะ ดาดูดูตรงนั้นสิคือ ตรงนั้นน่ะ เราปลูกสวนหย่อมเล็กๆได้เลยนะดาชอบปลูกต้นไม้ไม่ใช่หรอ
จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยๆทำค่อยๆจัดกันไปอ่ะเดี๋ยวมันก็น่าอยู่ขึ้นมาเองแหละ
ดาชอบแบบเนี้ยผมก็ดีใจนะ เอ่อผมจะบอกว่าผมก็แอบวางเงินดาวไว้แล้วด้วยอ่ะอาทิตย์หน้าเราย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะ
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ดีใจเลยสิ ไป เราเข้าไปดูในบ้านกัน
โอเคค่ะ อืม นี่เป็นที่น่ารักดีนะ
นี่ยายดา ดูอะไรอยู่อะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะ
ดูรูปบ้านอะ พอดีว่าเมื่อวานอะเป็นวันครบรอบแต่งงานห้าปีของดากับแฟน และแฟนดาก็เลยซื้อบ้านให้เป็นของขวัญ ดูสิ สวยไหม
โถ แค่ทาวน์เฮ้าส์เองเหรอ ไอเราก็นึกว่าบ้านเดี่ยวซะอีก
แล้ว ทาวน์เฮ้าส์มันทำไมหรอ
แค่บ้านทาวน์เฮ้าส์ยังจะเอามาอวดอีก กระจอกอะ
กระจอก กระจอกยังไงคะ พูดให้ดีๆนะคะ
พี่ฝ้ายพูดแรงไปหรือเปล่า เดี๋ยวดาเขาก็โกรธเอาหรอกพี่
ทำไมอะก็ฉันพูดความจริง ทาวน์เฮาส์อะก็ตึกแถวเราดีๆนี่แหละ ไม่เห็นน่าจะเอามาอวดตรงไหนเลย
พี่ฝ้าย คนบางคนอ่ะเขาก็ไม่ยอมรับความจริงหรอกพี่
ก็แฟนฉันอะซื้อให้ได้แค่นี้ แต่เขาสัญญากับฉันนะ ว่าถ้าวันหนึ่งอะเขามีรายได้มากขึ้นอะ เขาก็จะซื้อบ้านเดี่ยวให้ฉันให้ได้เลย
ฝันไปเถอะดา แฟนเธอก็กระจอกเหมือนกัน เป็นแค่เซลล์จนๆ เงินเดือนแค่ไม่เท่าไหร่ ได้แค่เนี้ยก็ดีแล้ว ไม่เหมือนแฟนฉัน เป็นถึงผู้บริหารบริษัทฝรั่ง เงินเดือนหลักแสน บ้านทาวน์เฮาส์เธอเทียบกับบ้านฉันหลังละสิบล้านอะ ไม่เรียกว่ากระจอกแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะจ๊ะ
จริงพี่ฝ้าย คนอย่างดาเหมาะกับคำว่ากระจอกที่สุดแหละ
ไปเถอะ
เอ้า คุยอะไรกันน่ะเสียงทั้งหัวเราะไปถึงห้องพี่เลย เอ้าแล้วนี่ เราทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะ หรือว่า ยายสองสาวนั้นมาพูดอะไรไม่ดีอีก
คือ สองคนนั้นนะคะ พอรู้ว่าดาซื้อทาวน์เฮาส์อ่ะ ก็พากันมาดูถูกดาว่าดากระจอก
ดาอย่าไปคิดมากเลย ยายสองคนเนี่ยใครๆเขาก็รู้ว่าพูดจาไม่เข้าหูคนหรอก โดยเฉพาะยายฝ้ายอะนะชอบอวดว่ามีสามีรวย <laughs> แต่ขอโทษเถอะนะ ทำแต่งานบ้านช่องไม่ค่อยได้กลับหรอกแล้วจะมีบ้านแพงๆไปทำไมล่ะ ไปละเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
ค่ะพี่นุชคะ
อืม
แล้วพี่นุชว่า บ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยมันไม่ดีตรงไหนเหรอคะ
ไม่ใช่มันไม่ดีหรอกนะ ไอ้บ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยมันก็มีทั้งดีและไม่ดี เดี๋ยวดาอยู่ไปก็รู้เองแหละ
ค่ะ
ไปละ
เป็นไรอะดา ไปทะเลาะกับถังขยะมาเหรอ
เปล่าหรอกค่ะ ถังขยะก็อยู่ของมันเฉยๆนั่นแหละ แต่เพื่อนบ้านเรานี่ดิ แค่ทิ้งขยะให้ลงถังยังทำไม่ได้เลยอ่ะมาทิ้งเกลื่อนเต็มหน้าบ้านเลยเนี่ย จนดาต้องไปเก็บเองหมดเลยอ่ะ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันเนี่ย ดาก็จะไม่ไหวเอานะคะ
ไม่เอานะดา อย่ามีเรื่องมีราวเลย ต่างคนต่างอยู่เถอะ
วีอ่ะก็ไม่เคยเข้าข้างดาเลยนะหนีทุกทีเลย
เอ้า วันแดงเดือดเหรอวะ รถใครอ่ะ จอดแบบนี้จะเอารถออกไงวะเนี่ย
รถบ้านใครมาจอดขวางหน้าบ้านเราคะเนี่ย
คุณครับ คุณ คุณครับ เอ่อ รถคุณจอดขวางหน้าบ้านผมอยู่อะครับ ช่วยมาเลื่อนออกไปหน่อยได้ไหมฮะ ผมจะรีบไปทำงาน คุณครับ โถ่เอ้ย ดึงเบรกมืออีก โถ่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ทำอะไรรถผม
แค่นี้มันยังน้อยไปนะคุณ รถคุณทำไมไม่เอาไปจอดหน้าบ้านคุณอะเอามาจอดหน้าบ้านผมทำไม ผมจะต้องรีบออกไปทำงาน
ขอจอดหน่อยไม่ได้ไงที่จอดรถบ้านผมมันเต็มคนใจแคบ
ว่าใครใจแคบ
วีวีอย่า
โอ้จอดหน่อยก็ไม่ได้
โอ๊ย วันนี้ดาสายแน่เลยอ่ะวี ดามีประชุมด้วยอ่ะ ดาบอกตรงๆนะวี ดาเริ่มจะประสาทเสียแล้วนะ ถ้ามันยังเป็นแบบนี้อีกบ่อยๆอ่ะ ดาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดาจะทนได้อีกสักเท่าไหร่กันอ่ะ
โธ่ดา ใครมันจะไปอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นล่ะ
เพื่อนๆดาก็บอกว่าไอ้บ้านทาวน์เฮ้าส์เนี่ยมันกระจอก มีแต่ปัญหา ที่ถ้าดารู้ก่อนหน้านี้นะ ดาจะไม่ยอมให้วีซื้อบ้านหลังนี้เลยอ่ะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะดา
ไม่รู้อ่ะ ความผิดใครก็คิดด้วยเองแล้วกัน
โดนด่าแต่เช้าเลยวะ นี่จ้ะ
วีวีคะ ไอตัวนั้นมันทำอะไรนะคะ
หึ โถ่เอ้ยหมาน้อยตะลัก
แล้วหมาน้อยมันทำอะไรอยู่อะคะ
มันกำลัง อื้อ อื้อหรอ หยุดไปเลยนะ อืม ให้อึแก่ท่านอึนั้นถึงตัว เรียบร้อยจะดา
วีทำได้แค่นี้นะ
อ้าว แล้วคุณจะให้ผมไปทะเลาะกับหมาเหรอ ไม่เอาตากผ้าต่อดีกว่า
อีสกปรกอย่าเอามือมาแตะดานะ ทำไมคุณไม่คุยกับเจ้าของหมาให้เขารู้เรื่องอะคะปล่อยผ่านไปได้ยังไงอะ แล้วถ้าเกิดว่าหมามันมาขี้ที่หน้าบ้านเราทุกวันอะเราก็ต้องมานั่งเก็บอย่างนี้ทุกวันเหรอคะ แย่ที่สุดเลยอะ
เยอะไปเปล่าดา ผมก็แค่ไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านน่ะ คุณเนี่ยอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยนะเอาแต่โมโหโมโหโมโหไม่น่ารักเลยอ่ะ
ถ้าดาไม่น่ารักก็ไม่ต้องมารักหรอกค่ะ เอาภาพไปตัดเองเลยไป
ทำอะไรผิดวะเนี่ย ดา
อืม
ดูนี่ดิ น่ารักดีนะ
อืม อะไรอะคะ เตียงนอนเด็ก
ซื้อเลยดีไหม
จะรีบซื้อไปทำไมล่ะคะ ตอนนี้บ้านเรายังไม่มีเด็กเลยนะคะ
อ่างั้น เดี๋ยวเขาเสกเด็กมาช่วยใช้ให้ดีไหม
ดึกขนาดนี้แล้วยังมาเปิดเพลงเสียงดังอีกอะ หนวกหู
เฮ้ยเบาๆหน่อยเว้ย คนกำลังจะทำเอ้ย คนจะหลับจะนอน
เออ ดาจ๋า เพลงดังแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ่าฮะ
อืมจ้ะ
โอ๊ย ดาทนไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะวีนั่นแหละซื้อบ้านอะไรไม่ซื้อมาซื้อทาวน์เฮาส์เนี่ยเห็นไหมปัญหาตั้งมากมายเลยเนี่ย
โถดา ไหนตอนแรกดาบอกว่า ดีกว่าเช่าเขาอยู่ไม่ใช่หรอ
ก็ตอนนั้นวีตัดสินใจซื้อไปแล้วไหมแล้วดาจะพูดอะไรได้ล่ะคะ ทำอะไรไม่เห็นเคยปรึกษากันเลยอ่ะ เนี่ยเพื่อนที่ทำงานดานะก็มาดูถูกดาว่ามีแฟนกระจอกมีปัญญาซื้อแค่ไอ้บ้านทาวน์เฮาส์กระจอกกระจอกแล้วยังมาเจอเพื่อนบ้านสร้างแต่ปัญหาอีกอ่ะอย่างเงี้ยใครจะไปทนไหวล่ะคะ
พูดเกินไปแล้วนะดา ดารู้ไหม กว่าผมจะได้บ้านหลังนี้มาผมลำบากแทบตายเลยนะ ผมไม่คิดเลยนะดาว่าคุณจะคิดแบบเนี้ย ถ้าคุณอาย ที่มีแฟนกระจอก มีบ้านกระจอก คุณอยากทำอะไรก็เชิญเลยดา
ดาเข้ามาหาพี่ที่ห้องหน่อยสิพี่มีเรื่องจะคุยด้วย เชิญจ้า
ค่ะพี่นุช
อืม อาจารย์ เดี๋ยววันนี้นะ ดาเอาข้อมูลพวกนี้นะไปวางแผนการตลาดให้พี่ด้วยพี่ขอพรุ่งนี้นะ เอาสักช่วงบ่ายๆก็ได้จ้ะ
ได้ค่ะพี่นุช
แล้ววันนี้เป็นอะไรเนี่ยดูหน้าตาไม่ดีเลย ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ไหนว่ามาสิเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ เรื่องที่บ้านแหละค่ะพี่นุช
เรื่องที่บ้าน
คือ ยิ่งคิดดูอ่ะดาก็ยิ่งรู้สึกว่า สองคนนั้นเขาก็พูดถูกอะค่ะ นี่ดากับวีทะเลาะกันแทบทุกวันเลยอะค่ะจนตอนเนี้ย ดาไม่คุยกับวีมาหลายวันแล้วอะค่ะ
พี่ว่าดาน่ะทำไม่ถูกหรอกนะ แต่ไปฟังยายสองคนนั้นเขามากไป เรื่องครอบครัวของเราน่ะอย่าเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสิน อย่างที่พี่บอกนั่นแหละ ว่าบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่บ้าง
แต่พี่นุชคะเพื่อนบ้านของดาเนี่ยแย่มากเลยนะคะ คอยแต่สร้างปัญหาให้ดาตลอดเลยอะ
ดาก็ต้องแยกแยะให้ได้สิ ว่าปัญหานั้นมาจากไหน แล้วก็ต้องแก้ให้ตรงจุด นี่อะไร มีปัญหากับเพื่อนบ้าน แต่ไปลงกับแฟนเนี่ยนะ
เออแต่เขาก็มีส่วนผิดนี่คะ
ผิดตรงไหน ผิดที่เขาจน ไม่มีปัญญาที่จะซื้อบ้านเดี่ยวให้ดาน่ะเหรอ แต่ถ้าดาน่ะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก็คงไม่เอาเรื่องพวกนี้เก็บมาเป็นอารมณ์ จนเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้หรอกนะ
พี่นุชก็
ดารู้ไหม แฟนรวยแบบยายฝ้ายเนี่ย เขาร่ำรวยก็จริงนะ แต่บ้านเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้กลับเลย เขาให้ยายฝ้ายเนี่ยนอนเฝ้าบ้านหรูสิบล้านอยู่คนเดียว แล้วที่น่าโมโหที่สุดเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไปมีเมียน้อยอีกต่างหาก ดาคิดดูเองก็แล้วกันนะ ว่าดาเนี่ยอยากจะมีบ้านแบบไหน อยากจะมีบ้านทาวน์เฮ้าส์แสนอบอุ่น หรือว่าบ้านสิบล้านที่อยู่อย่างเหงาเหงา แม้เพื่อนบ้านก็ยังไม่มีแบบยายฝ้ายน่ะ
บอกตรงๆนะคะพี่นุช นี่ดาก็รู้สึกไม่สบายใจเลยอะค่ะ ดาไม่คุยกับวีมาหลายวันแล้วอะค่ะ แต่ดาก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าดาก็ผิดที่ไปโทษเขาอะค่ะ
อืม คิดได้เนี่ยก็ไปขอโทษเขาซะ เดี๋ยวเขาหอบบ้านหนีไปเนี่ย พี่ไม่รู้ด้วยนะ
<laughs> โอเคค่ะพี่นุช ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆค่ะ
ยินดีจ้ะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นดาขอตัวไปทำแผนให้พี่นุชก่อนนะคะ
จ้ะ
อุ๊ย อืมดามีเรื่องจะคุยด้วย อืมดาขอโทษนะ
คุณมาขอโทษผมเรื่องอะไร ผมมันก็แค่ผู้ชายกระจอกกระจอกคนหนึ่งอะ คุณไม่ต้องมาสนใจเลย
ก็ ดาจะมาขอโทษที่เคยว่าวีกระจอกนั่นแหละ ดาบอกตรงๆนะ ว่าดาเคยอิจฉาเพื่อนๆของดาที่เขามีแฟนรวยๆมีหน้าที่การงานดีๆ แล้วก็ซื้อบ้านเดี่ยวหลังละราคาเป็นสิบล้านให้อ่ะ แต่ว่าดาเพิ่งมารู้ทีหลังอ่ะ ว่าแฟนของพวกเขาอ่ะไม่เคยมีเวลาให้ครอบครัวเลย แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ บ้านหรูๆอ่ะมันจะไปมีประโยชน์อะไรล่ะคะ
สู้ไอ้แฟนกระจอกของดาคนนี้ก็ไม่ได้ มีเวลาอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์กระจอกกระจอกกับดาเสมอเลยอะ ถึงแม้เราจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านไปบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตแล้วกันนะ
ไม่ต้องมาพูดดีเลย ไม่ยกโทษให้หรอก
อืมไม่ยกโทษให้จริงเหรอ
ก็ได้ ยกโทษให้ก็ได้ ดา ผมขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่คุณเข้าใจผมอะ ผมสัญญาแล้วไง ว่าต่อให้ผมจะลำบากแค่ไหน ผมก็จะซื้อบ้านเดี่ยวให้คุณให้ได้
ไม่ต้องหรอกค่ะวี ดาคิดได้แล้ว ว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบไหนอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ มันสำคัญที่ว่าเราอ่ะอยู่กับใครมากกว่า ถ้าเราได้อยู่กับคนที่เรารัก ต่อให้อยู่ในกระต๊อบเนี่ย เราก็มีความสุขได้เหมือนกันค่ะ
จริงนะ
อืม <laughs> หายก็เข้าแล้วนะ
จ้าน่ารักที่สุดเลย
อืมเดี๋ยวเขาทำอาหารอร่อยๆให้กิน
อะไรอะ ไม่เอาไข่เจียวนะ
อืม เซอร์ไพรส์
<laughs> โอเค